เราจะมาสาธิตเกี่ยวกับแรงดันอากาศกันนะคะ โดยวัสดุอุปกรณ์ของเราก็ง่ายๆเลยค่ะ หนึ่ง น้ำร้อนที่เราเตรียมไว้ สอง ขวดพลาสติกนั่นเองค่ะ โดยขั้นตอนการทำนะคะ เราก็จะนำน้ำร้อนที่เราเตรียมไว้เทใส่ขวดพลาสติกลงไปเลยค่ะ เทลงไปอย่างนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาให้สนิทค่ะ เขย่านิดนึง แล้วก็เทน้ำร้อนออกค่ะ จากนั้นปิดฝาขวดขณะที่ยังร้อนอยู่นะคะ แล้วก็พักทิ้งไว้ให้เย็นกันนะคะ แล้วเราก็จะมาสังเกตผลการทดลองกันค่ะ ว่าขวดนี้จะเป็นยังไงกันนะคะ ขวดก็จะค่อยๆบีบตัวอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ปิดฝาอยู่นะคะ นี่ ก็จะบีบตัวอย่างนี้เลยนะคะ ไว้สักพักนะคะ นี่ก็คือผลการทดลองที่เราทิ้งไว้ให้เย็นสักพักแล้วนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ขวดของเราก็จะมีการบิดเบี้ยวเสียรูปทรงนะคะ สาเหตุที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าเรานำน้ำร้อนเนี่ยเทลงไปใช่ไหมคะ เราเทลงไปเพื่อที่จะไล่อากาศในขวดออกมา นี่ค่ะ นี่ก็คือผลการทดลองเรา
ขยายสำหรับการไล่อากาศนะคะ การเทน้ำร้อนใส่ขวดเป็นการไล่อากาศยังไง เมื่อเราเทน้ำร้อนใส่ขวด จะเป็นการไล่อากาศโดย เมื่อเราเทน้ำร้อนลงไปในขวด น้ำร้อนจะทำให้อากาศภายในขวดได้รับความร้อน อากาศเมื่อร้อนขึ้นจะขยายตัวและลอยออกจากปากขวด ถ้าเราเทน้ำร้อนทิ้งไปและปิดฝาขวด หลังจากนั้นอากาศร้อนในขวดค่อยๆเย็นลงและหดตัว ทำให้เกิดความดันต่ำภายในขวด อากาศใหม่จากภายนอกจึงไม่สามารถเข้ามาแทนได้ถ้าปิดฝาไว้ ขวดเหมือนถูกไล่อากาศออกไปบางส่วนนั่นเองค่ะ
ต่อไปเราไปสรุปผลการทดลองกันเลยค่ะ ทำไมขวดพลาสติกของเราจึงบิดเบี้ยวเสียรูปทรงกันแบบนี้นะคะ ก็เพราะว่าขณะที่ขวดพลาสติกเปิดอยู่และยังไม่ได้รับความร้อน จะมีอากาศทั้งภายในและภายนอกขวดพลาสติก โดยอากาศภายนอกจะออกแรงกระทำต่อขวดพลาสติกทุกทิศทุกทางเลยนะคะ กล่าวง่ายๆก็คืออากาศภายนอกเนี่ยกำลังบีบขวดพลาสติกอยู่นั่นเองค่ะ แต่ทำไมขวดพลาสติกของเราไม่บิดไม่เบี้ยวไม่เสียรูปทรงแบบนี้นะคะ ก็เพราะว่าภายในขวดพลาสติกเนี่ยก็มีอากาศที่ออกแรงดันผนังขวดพลาสติกไปทุกทิศทุกทางเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นแรงบีบจากอากาศภายนอกจึงสมดุลกับแรงดันอากาศภายใน และทีนี้เราทำการทดลองโดยนำน้ำร้อนเทใส่ขวดพลาสติกก็คือการไล่อากาศภายในออกนั่นเองค่ะ แต่ขณะเดียวกันขณะที่เราไล่อากาศภายในออกแล้วเนี่ย ก็ยังมีแรงอากาศภายนอกกำลังบีบขวดพลาสติกของเราอยู่ จึงทำให้ขวดพลาสติกของเราบิดเบี้ยวเสียรูปทรงแบบนี้นั่นเองค่ะ สรุปก็คืออากาศที่เราหายใจอยู่เนี่ย ก็ออกแรงกระทำต่อวัตถุต่างๆอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ แต่เราไม่รู้สึกถึงแรงกระทำนั้น ก็เพราะว่าแรงดันนั้นกระทำต่อวัตถุทุกทิศทุกทาง แรงเหล่านั้นจึงหักล้างกันนั่นเองค่ะ